สวัสดีครับ ยามเย็นวันนี้อยู่กับ Toyota นะครับ เป็น Toyota Yaris นะครับ ติดตั้งนี่ครับ ชุดแต่งนะครับ สี่ ชิ้น ลูกค้ามีมานะครับสำหรับคันนี้ลูกค้าซื้อมาให้เราติดตั้งนะครับ เรารับงานทุกรูปแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานที่ลูกค้ามีมาเองนะครับ หรือจะมาสั่งซื้อกับเราก็ได้นะครับสำหรับคันนี้เป็นงานที่ลูกค้าสั่งมาครับ เริ่มที่ชิ้นหน้ากันเลยนะฮะเนี่ยชิ้นหน้าครับ แต่คันนี้ไม่มียางรองมานะครับ ยางรองตัวนี้มาซื้อกับเรานะครับ ยางรองสเกิร์ตแบบนี้นะฮะ เป็นยางรองสเกิร์ตเหมือนแท้นะครับ มีกาวในตัวนะครับ แบบนี้ นี่ครับ หล่อจัดจริงๆครับ มาดูด้านข้างกันหน่อยฮะ ด้านข้างข้างนี้ยังไม่ได้ใส่ redline นะครับ redline เป็นยังไง redline เป็นสติ๊กเกอร์สีแดงครับ นี่ครับ ด้านท้ายติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ redline นี่ฮะ มาดูด้านข้างฝั่งนี้ครับก็กำลังติดตั้งเหมือนกันนะครับ ข้างนี้ นี่ฮะ redline สีแดงติดตั้งไปแล้วนะครับอืมโอเคเลยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่มีของมานะครับ จะให้เราติดตั้งก็เข้ามาสอบถามได้นะครับ โดยทั่วไปคิดค่าติดตั้งไม่แพงต่อชิ้นนะครับ ส่วนยางก็คิดเป็นเมตรนะครับ สปองนะครับ ในส่วนของเอ่อกาวเสริมนะครับ แรงติดตั้งทำให้การติดตั้งนั้นแน่นหนามากขึ้นต้องใช้สปองนะฮะสปองก็คิดเป็นเส้นนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจสอบถามเพิ่มเติมในช่องทาง YouTube นะครับ หรือที่ Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์ครับ โทรได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ห้า สาม เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ